ยุดพักทำอะไรคะลูก หยุดพักทำอะไรคะ โอ้โห นี่ค่ะ เด็กคนนี้นะคะ เขากำลังจะเดินไปหาป๊า โอ้ โอเคค่ะ kin ตอนนี้มาจับมือแม่เราต้องข้ามถนนค่ะลูก มาจับมือแม่ โอ้โห ไปกันค่ะทุกคน นี่ค่ะเรากำลังไปนู่นค่ะ มุ่งหน้าไปทางนี้นะคะเพื่อนๆเรากำลังจะออกหน้าหมู่บ้านแล้วนะคะ ไปแล้วนะคะ เรากำลังจะเหนื่อยเดิน แล้วเดี๋ยวเราจะออกด้านซ้ายนะคะ ทุกคนเดินไปประมาณ1 กิโลค่ะ นี่ค่ะทุกคนเราจะเดินไปสุดทางนู้นเลยนะคะ
เมื่อกี้ปลาทางนั้นแล้วแล้วเก็บมาหาเราก็มาทางนี้แล้ว
ฮะ เออระวังรถนะลูก เราเดินริมซ้ายหน่อย ชิดซ้ายหน่อยลูก เออโอเค ซ้าย ซ้ายทางไหน มือซ้ายยกมือขึ้น no มือซ้าย เออโอเค นี่ค่ะ เราจะเดินไปสุดทางนู้นเลยนะคะ ทุกคน เพราะว่าเรากำลังจะไปหาป๊าป๊านะคะที่ฟูจิระวังอะไรนะลูก
เจ็บเบา
ระวังหลุมเหรอ อ๋อโอเค อ่ะไปเดินไป
ๆเพราะว่ามันอาจจะเสียอะไรก็ได้
อุ้ยพี่มอไซค์เขาถามว่าไปไหม พี่มอไซค์อ่ะ ไปป่ะ ไปขึ้นมอไซค์รับจ้างไหม ขึ้นมอไซค์รับจ้างไหม ฮะ
จ้าง
ขึ้นบ้านนู่นน่ะ พี่เขาใส่เสื้อสีส้มอ่ะ เขาถามไปไหม
ไม่
ลุงนี้ไปดีกว่าว่าจะได้ไม่ต้องเดิน ตั้งไกลอ่ะ ดีไหมลูก ไปมอไซค์รับจ้างไหม ที่เขาใส่เสื้อสีส้มอ่ะ ไปป่ะ ไปไหมคะ
เนี่ยน่าจะถึง
เราใกล้ความจริงแล้วค่ะทุกคน นู่นค่ะ เราเห็นแมคโดนัลล์อยู่ไกลๆทางนู้นแล้วค่ะ
ตกใจ
ใกล้แล้วค่ะ ดูสิคะ นู่นแมคโดนัลล์อยู่ตรงนู้นค่ะ โอ้โห นี่ kin กับแม่เดินมาสองคนนะคะ เพื่อจะมากินฟูจิกับพี่พรีม เพราะว่าอะไร เฮ้ย kin kin รถลูก เพราะว่าหน้าบ้านเรารถติดมาก เราก็เลยตัดสินใจเดินมาค่ะทุกคน เพราะว่าป๊าเขาเอารถมาแล้วค่ะ อยู่ที่นี่ จะได้ไม่ต้องเอารถไปหลายคันค่ะเพื่อนๆ นี่เราจะถึงแล้วนะคะ ใจเย็นๆนะคะเพื่อนๆ ระวังอย่าเหยียบน้ำนะลูก รองเท้าจะสกปรกกันนะ นี่ตรงกลางตรงกลางไม่เปิดนี่เห็นไหมว้ายโอเคค่ะ เพื่อนๆเราถึงแมคโดนัลล์แล้ว เย้ ดูสิคะเพื่อนๆ แล้วค่ะทุกคน ว้าวไหวไหมคะ ไหวไหมคะ หิวน้ำเหรอลูก โอ้โห ไป พี่ไอ้คิมจับมือก่อนลูก ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ แม่บอกว่าไม่ได้ก็คือไม่ได้
ได้
รถมันมา มาทางนี้ ไปทางนี้ นี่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 อยู่นี่ลูก เออ อ้อมไปทางนี้ นี่มาทางนี้ไม่ขึ้นไปนะ สนิม ไปเลยถึงแมคโดนัลล์แล้วค่ะ ตอนนี้เราจะไปหาพี่พรีมที่ฟูจิค่ะ ฟูจิอยู่ไหนนำทางสิ นำทางเลยแม่เหนื่อยมากแล้วตอนเนี้ย ฟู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 จิฟูจิฟูจิ ฟูฟูจิ ฟูฟูจิฟูจิฟูฟูจิ เฮ้ยสวัสดีค่ะสวัสดีเหมือนแมคโดนัลล์นะคะทุกคน เฮ้ยแต่จริงๆป้าน่าจะเปลี่ยนร้านกินมั่งนะ น่าจะมากินร้านนี้มั่งอ่ะ ไปค่ะ ไหนดูสิฟูจิถึงยัง
มากินร้าน
โอ้น่าจะชวนป้ามากินร้านอื่นบ้างอ่ะ
ร้านนี้เหรอ
ไม่เอาอ่ะ ไหนค่ะน่าจะมากินร้านนี้มั่งเนี่ยร้านเนี้ยร้านเนี้ยร้านเนี้ย ไปค่ะ ป้ากินแต่ฟูจิถึงแล้วค่ะทุกคนบ๊ายบา
วิ่งดีกว่า
ย